ห้ามทำแบบนี้ถ้าไม่อยากความจำเสื่อม ปี 1959 ที่เมืองซานดิเอโก เด็กชายวัย 17 ปีชื่อแรนดี้ การ์เนอร์ ท้าทายตัวเองด้วยการไม่หลับแม้แต่นาทีเดียว นานที่สุดในโลก หลังจากอดนอนแค่ 72 ชั่วโมง เขาเริ่มพูดประโยคซ้ำๆ ลืมคำง่ายๆ จำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 นาทีที่แล้วไม่ได้เลย ที่สำคัญเขาจำหน้าแม่ตัวเองแทบไม่ได้ด้วยซ้ำ หมอที่เฝ้าสังเกตอาการต้องสั่งหยุดการทดลองทันที สิ่งที่เกิดกับแรนดี้คือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า สมองไม่ใช่แค่ต้องการการพักผ่อน แต่มันต้องการการนอนเพื่อคัดแยกและจัดเก็บความทรงจำ ดรแมทธิว วอลเกอร์ จาก UC Berkeley พบว่าการนอนในช่วง Deep Sleep หรือช่วงหลับลึกทำให้สมองดึงข้อมูลจากฮิปโปแคมปัสเข้าสู่คลังความจำระยะยาวใน Neocortex เหมือนการ backup ข้อมูลจาก Flash Drive ลง Hard Disk ถ้าไม่ backup ข้อมูลก็จะหายหมด แต่ถ้านอนไม่พอความทรงจำเหล่านั้นจะถูกลบ หรือแย่ไปกว่านั้น มันจะสลับไปมาจนมั่วไปหมด มีเคสจริงในปี 2017 ที่โอซาก้า ชายวัย 42 ปีตื่นกลางทางด่วนแล้วจำไม่ได้ว่าตัวเองมาทำอะไรที่นี่ ทั้งๆที่เขาไม่เคยมีโรคประจำตัว หมอวินิจฉัยว่าเป็น
Transient global amnesia.
หรืออาการหลงลืมชั่วคราวจากภาวะอดนอนเรื้อรัง นักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดยังพบว่าแค่การนอนหลับเพียง 6 ชั่วโมงต่อคืน ต่อเนื่องเป็นเวลา 10 วัน สมองจะประมวลผลช้าลงเทียบเท่ากับคนเมาแล้วขับ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความง่วงครับ มันคือการบังคับให้สมองลืมในสิ่งที่ควรจำและเก็บในสิ่งที่ไม่ควรเก็บไว้ เช่นความกลัว ความเครียด หรือความเศร้า เพราะตอนเราหลับสมองกำลังลบภาพฝันร้ายออกจากฮาร์ดไดรฟ์ในชีวิต แต่ถ้าไม่หลับมันก็จะอยู่ตรงนั้นตลอดไปคำถามคือเราจะยอมนอน หรือยอมลืมตัวตนของเราไปทีละนิดและสำหรับใครที่อยากฝันดีผมทำคลิปเสียงไว้บนบ้านแดงแล้วลิงก์อยู่ใน bio ครับผม